004โอ้โหเหี้ยเหี้ยโอ้โห
อะไรอ่ะ อุ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยไม่รู้จะด่ามึงยังไงดิแม่งเหี้ยป่ะดูดิมึงดูดิมันเหี้ยไหมมึงดู นี่มึงดูดิมันเหี้ยไหมมึงว่ามันเหี้ยไหม
เบรกไอ้บัง
เบรก มึงดูหน้ารถสิ นู่น เหี้ยไหมแม่งเหี้ยจริงด้วยความที่ผมเป็นคนใจบุญนะฮะก็ผมเจอพวกนี้ไม่ได้เลยผมต้องดูแลอย่างเต็มที่
ชอบจริงๆเรื่องเหี้ย
ผมได้แจ้งทีมงานไปแล้วเดี๋ยวทีมงานกำลังส่งเฮลิคอปเตอร์มาโรยตัวมาแล้วเดี๋ยวปล่อยหน่วยสว่านลงไป แล้วก็รัดคอมันขึ้นมา
แค่จับพี่อย่างนี้
Run. เฮียนี่ไงบอกแล้วเฮียแม่งวิ่งหากูเฮียแล้วเฮ้ยถนนเจ๋ง
ใช่
กดไป โอ้โห
อุ้ยแรงเว้ยเฮ้ย
รถหนักนะหลังคาสูงนะ
โอ้โห กันเลย
โอ้ยไฟเตอร์หลุดไปแล้วโอ้ยขาดนะ
โอ้โหเฮีย จะดับเครื่องอย่างเดียวเลยจับ
เฮ้ยเฮียอะไรรู้เนี่ยพวกเราเนี่ย
นั่นแหละได้
เฮ้ยเฮียอินเตอร์ระเบิด สวัสดีครับอยู่กับอ้วนจูนเนอร์นะฮะวันนี้เรามาดูรีโวจัดเทอร์โบกับกล่อง แค่2อย่างเอ้ยมีไส้กรองอากาศอีกอย่างหนึ่ง เป็น3อย่าง
สองรอบนะ
เป็นไรอะ
ไฟโชว์
ไฟโชว์อ่ะเป็น โอ้ยแสบหน้าไว้เฮีย โชว์โค้ดอะไรดูดิระวังรถ กูว่าโชว์ EGR หรือเปล่าเพราะเห็นพี่เขาถามว่าอุด EGR ได้ไหม
004โอ้โหเหี้ยเหี้ยจริงเหี้ย
อะไรอ่ะอุ้ยเฮีย
เหี้ยจริงด้วย
ไอ้สัส กูก็ว่าเจ๋งเป็นอะไรวะไปเปิดประตูไปก่อนเดี๋ยวคนไม่เหยียบมัน
ไปแล้วไปแล้ว
เฮียกูก็ว่าแค่ไฟโชว์มึงตกใจอะไรเนี่ย
แล้วแบบกำลังก้มดูอยู่อ่ะ
โอ้ยเฮียเฮียจริงด้วย ไอ้สัส ข้ามไปดูฝั่งนู้นไหม
เออ
กลับรถกลับรถกลับรถ
มันจะไปไหนวะเนี่ยมันวิ่งเข้า
ไปดูเพื่อนได้เจ๋งนะฮะ
ร้านเขาแน่เลย
ใช่เหรอ
มันจะไปไหนได้นอกจากถ้ามันไปฝั่งนู้น
มันอาจจะไปกินไอ้กูโรตีชาชักก็ได้
ดูนี่มันอยู่ตรงกลางเนี่ย
เนี่ยมันอาจจะมาอยากกินไก่ อยากกิน ไอ้โรตีหรือว่าอาจจะมากินหมูกระทะหรือเปล่า
เออเว้ย
ดูดิเดี๋ยวรอดูจอดไฟก่อนนะไว้ นี่ฮะมันกำลังเลือกอยู่เว้ยร้านไหนเฟี้ยววะ เอาเรามาแทงกันดีกว่ามันเข้าร้านไหน หรือมันจะไปจูนรถวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเจ๋งรถใหญ่จะมา
ไป
เจ๋งไปโบก่อน
เหี้ยอะไรเนาะเหี้ยจริงด้วยเหี้ยวิ่งไปแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไปแล้วไปเลยพี่ น่าจะไปกินหมูกระทะ น่าจะไปกินหมูกระทะว่ะไปดูนี่ เราไปกลับรถเราก็แวะดูหน่อยเฮ้ยมันกลับมาว่ะ เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่รู้จะด่ามันยังไงดิ
ไอ้เหี้ยเหี้ย
แม่งเหี้ยป่ะดูดิ มึงดูดิมันเหี้ยไหมมึงดู นี่มึงดูดิมันเหี้ยไหม
ใครอ่ะ
นี่มึงดูอย่าเบรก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 มึงว่ามันเหี้ยไหม
ทำไมอ่ะ
เบรกไอ้บัง
เบรก มึงดูหน้ารถสิ นู่น
อ๋อ
เหี้ยไหม
เออเฮีย
แม่งเหี้ยจริง
เออไม่ใช่
ไอสัตว์เลยไม่เคยเจอเหี้ยขนาดนี้เลย ไป
เฮ้ยเขามาจับเหี้ยวะน่ะ บอกพี่เหี้ย
ไปเจ๋งกับรถ
เฮ้ยไปแล้ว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 ข้ามถนนอีก
ออกถนน ออกถนนใหญ่เลยว่ะ
เอาไงอ่ะเฮ้ย
เดี๋ยวซ้ายดูดิ เรานี่แม่งเหี้ยจริงๆพวกเราเอ้ยไม่ใช่ เรามาตามเหี้ยจริงๆ เข้าบ้านใครไปวะ สัตว์เลี้ยงพี่เปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ของพี่เหรอ
ไม่ใช่พี่
ไปไหนแล้วอ่ะ อ้าวเหี้ยแล้ว
เฮ้ย เหี้ยหาย ดูก่อนไหม
เมื่อกี้มันวิ่งมาตรงเนี้ย ไม่ใช่เข้าไปข้างในร้านแล้วเหรอ
ไม่รู้ไปในร้านพี่เขาเปล่า
เจ๋งไปเหอะมันไม่ออกถนนก็ดีแล้ว เมื่อกี้มันวิ่งขึ้นตรงนี้เผื่อมันกระโดดเข้าไป เดี๋ยวรถจะชนมันนะเดี๋ยว ใช่ ลุงเขาจับเป็นป่ะลุงจับเป็นป่ะ อ้าว
ใช่ป่ะ ผมว่าน่าอยู่ในนี้นะมันเข้ารถไม่ได้หรอก นี่อยู่นี่จริงด้วย
แล้วเอาไงอ่ะ
นี่
รถจะชนมันเปล่า
นั่นน่ะสิ
เจ๋งมึงอุ้มมันดิมึงอุ้มดิ
อุ้มยังไงเล่า
มันไม่กัดมั้ง
น้ำลายมันเป็นพิษ
ใช่เหรอ อันนั้นมันงูเปล่า
ไม่
เหรอ เขาบอกเจอเฮียให้ตรงกระเป๋าครับ โอ้เจอไปนานแล้วด้วย เอาไงดี จับไม่กล้าจับ
เรียกกู้ภัยมาจับไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้อย่างเงี้ย
เรียกกู้ภัยมาจับเฮียเนี่ยนะ
มันโดนรถทับ
เฮียแล้ว
ไปมาพร้อมกันมา เรียกเขาเรียกกู้ภัยหน่อย โทรให้พี่เขาหน่อย
มานั่งรอไกลๆเดี๋ยวเขาตกใจเราต้องนั่งรอกู้ภัยให้เขาก่อน
นั่งรอไอ้เหี้ย
ได้บุญได้บุญ
โอ้โห
ปล่อยไปรถทับเขามีเขามาเร็วเขาเบรกไม่ทันหรอก
นั่งรอเฮียอะไรครับเนี่ยอ๋อ
ก็ได้
นั่งรอเฮียไง
โอ้โห
เดี๋ยวผมจัดการเองลุง ท่านผู้ชมครับสรุปเรามานั่งรอเฮียนะฮะ
ใช่
คือใครจะรู้ว่าเราต้องมานั่งรอเฮียอะไรก็ไม่รู้ เพื่อให้เขามาจับเฮียอะไรก็ไม่รู้หยอกฮะก็คือ ด้วยความที่ผมเป็นคนใจบุญนะฮะก็ผมเจอพวกนี้ไม่ได้เลยผมต้องดูแลอย่างเต็มที่
ชอบจริงๆเรื่องเหี้ย
เฮ้ยเฮียเดี๋ยวนี้ปลอดโปร่งนะมึงเนี่ยมุกมึงมานะเดี๋ยวนี้มึงได้นะเดี๋ยวนี้มึงเริ่มคล่องนะเจ๋ง ก็ตอนแรกก็ว่าจะไปพาไปดูจูนรถนะฮะตอนนี้ดูเฮียก่อนแล้วกันนะฮะ ตอนนี้มันอยู่ในดงนี้นะท่านผู้ชม มันฟักตัวอยู่ ผมได้แจ้งทีมงานไปแล้วเดี๋ยวทีมงานกำลังส่งเฮลิคอปเตอร์มาโรยตัวมาแล้วเดี๋ยวปล่อยหน่วยสว่านลงไป แล้วก็รัดคอมันขึ้นมา
แค่จับพี่อย่างเนี้ย ไอ้
เราต้องเต็มที่อยู่แล้วเรื่องพวกนี้ ลูกค้าไม่ต้องตกใจครับผมไม่ได้จูนละเอียดนะฮะคันนี้ ผมจูนเหมือนทุกคันเลยไม่ได้ละเอียดกว่าคันอื่นนะฮะที่ผมออกมานานคือผมมาทำเฮียอะไรก็ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วขับอยู่ เจ๋งเบรกเฮียอะไรวะเนี่ย ไอสัตว์แม่งเบรกเฮียจริง ใครจะรู้ว่ามึงเบรกเฮีย
ชีวิต อีกคนหนึ่งแอดมินอีกคนหนึ่ง tuner ต้องมานั่งรอเฮีย
ก็ด้วยความที่พวกผมเป็นคนใจบุญนะฮะ ปกติทุกเสาร์อาทิตย์ผมก็เจ๋งจะไม่ปล่อยโคอยู่แล้ว
โคกระบือ
แหมปรุงมาอย่างนี้มันก็ มึงปรุงมาอันนี้มันต้องไปโคโยตี้อ่ะมันมุกเก่าอ่ะ
อ๋อโอเค
มึงต้องเล่นโคโยตี้แล้วเดี๋ยวกูจะไปต่อ
อ๋อโอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่
โอ้ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ระหว่างรอเฮียนะครับไอ้รอกู้ภัยมาเก็บมาจับเฮียนะครับ ผมก็จะทำการ จูนรอก่อน เจ๋งไปกดลบโค้ดดีลบออกปะเนี่ย
แล้วมาพี่เขาจับไปหนอนเนี่ย
เฮ้ยเขาเป็นกู้ภัยต้องจับได้ดิ แอบก่อนแอบก่อน Run เฮียนี่ไงบอกแล้วเฮียแม่งวิ่งหากูเฮียแล้วเฮ้ยถนนเจ๋ง โบกรถก่อนโบกรถก่อน งานหยาบแล้วทีเนี้ย อ๋อตัวนี้เลยเหรอพี่
ใช่ผมจับมันไปปล่อยนู่นทีแล้วมันก็กลับมา อ๋อ
อ๋อ ผมกลัวจะได้เห็นซากมันนะสิ พี่เขาบอกว่าจับมันไปปล่อยหลายทีแล้วฮะแล้วมันก็ มาอีก อยู่ในศาลนี้แหละ ข้างๆศาลนี้แหละวิ่งไปวิ่งมาเยอะแถวเนี้ยกลัวรถจะชนมันขนาดเรายังเกือบเบรกไม่ทัน คือถ้ามันวิ่งไปเลยจุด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 อะไม่น่าจะเป็นไรแต่มันวิ่งไปแล้วมันเหมือนมองดูรถด้วยไงมันดูทางด้วยกลัวจะไม่รอด เดี๋ยวนั่งรอมัน เดี๋ยวนั่งรอเฮียก่อนนะไม่ใช่นั่งรอให้เจ๋งก่อน ก็ คันนี้ครับที่จะเซตให้เขานะฮะก็เป็นรถรีโว่นะฮะส่งของ ก็เป็นรถเดิมๆนะฮะน่าจะมีอาการไฟโชว์มาแต่เจ้าของไม่ได้บอกเรา เดี๋ยวรอรถมาถึงก่อนจะโทรถามเจ้าของอีกทีหนึ่งว่ามีไฟโชว์ใช่ไหม จะต้อง remap ด้วยนะอะไรแบบเนี้ยรอแป๊บหนึ่ง
ไปนั่งตรงนั้นเดี๋ยวก็โดนมันลากเข้าไปหรอก
กูกลัวจะลากมันมากินนะเนี่ย ลองลบไฟโชว์ดูอีกทีดิ แสดงว่ารถเขาไฟโชว์ EGR มาอยู่แล้วแต่เขาไม่ได้บอกเรา
อืม
ก็พี่กู้ภัยมาไวมากนะฮะแต่ว่า หลุดมือไปได้
ใช่
แต่พี่เขาบอกว่าจับไปแล้ว ก็
มาอีก
มาอีก
ใช่ แสดงว่าเป็น
แสดงว่าได้กินหมูกระทะ
<laughs> ใช่แสดงว่าเป็นที่ของมัน มันคงจะอยู่ตรงนี้
แสดงว่ามันอยู่แถวๆนี้แหละแต่ก็ต้อง ระวังนิดนึงแต่ถ้าจับคราวนี้ควรจะไปปล่อยที่อื่นแล้วนะ
อ่าใช่ใช่ อ่าอุ้ยแต่มันมีเยอะนะในนี้ แต่ล่าสุดเราเห็นซากกันอยู่ตรงนู้นไง ซากเยี่ยอยู่ตรงไอ้ทางขึ้นอุโมงค์พอดีเลย
ลองเหยียบดู โอ้แรงว่ะ
ความเยอะ
เมาเลยอ่ะไม่ค่อยได้เหยียบ วิ่งดีว่ะเจ๋งพอเฮียวิ่งดีว่ะ
นั่นน่ะดิ โอ้ 35
ตรงรุ่นนะเนี่ยโวตรงรุ่นนะเนี่ย
เฮ้ยจริงปะเนี่ย โอ้โห
ควันน้อยลงยังถ้าไม่น้อยลงต้องลดลงแล้วแหละ
ขออีกที
เพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นเขม่า
อืม
โหเดินดีว่ะ แต่รู้ว่าจะเดินดี
โชว์เยอะ
ไปโชว์เดี๋ยวกลับรถก่อน
อ่า ดับ
ไม่ดับไม่ดับไม่ดับ
กลับรถ
กลับรถอ๋อมึงได้ยินไม่ดับรถ กูนึกว่ารถดับ กูเลยบอกว่าไม่ดับไม่ดับไฟโชว์คนนี้รถไม่ดับ ไอสัตว์คนละคำถามคำตอบกันเลยเอา ดูไอ้นี่ดิเอาลืมแล้วเข็มขัดเลยโหลงไปดูเฮี้ยจนลืมเลย เกือบแล้วไหมล่ะลงไปดูเฮียเกือบจะกลายเป็นคนเฮียแล้ว เพราะถ้าไม่ขาดดราม่านะจ๊ะ
0201กับ 0204
0201เฮ้ย
ลบนะ
ลบแล้วจอดข้างทางก่อน แก้ไขแป๊บ
ขาไปเลือดอะไรแดงๆเลือดมั้ยเนี่ย
ไหน
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ไอ้เฮียไม่ใช่มาโดนเฮียกัดไปแล้วเหรอ ไอ้สัส กูไม่น่าโดนหรอกกูอยู่ในรถ กูได้ทักมึง เดี๋ยวนี้หัวแล่นนะทำอะไรมาเนี่ย
เฮ้ยทำเลย
เลิกได้แล้วเดี๋ยวเลิกได้แล้ว เลิกเลียตอนคืนแล้วใช่ไหม
ใช่
สมองถึงปลอดโปร่งเนี่ย ถือว่าแรงนะสเต็ปเนี้ย
อืมใช่
กดไป โอ้โห
อุ้ยแรงเว้ยเฮ้ย
รถหนักนะหลังคาสูงนะ
โอ้โห
ควันไม่มีควันไม่มีโอ้ยพอเจ๋งเจ๋งหลังคา
เออ
โอ้มึงจะโค้งโอ้โห โอ้โหไม่ได้เจ๋งเดี๋ยวให้ดูไม้ดีกว่าแต่มันมืดว่ะ
เออ
เดี๋ยวพอจะมองเห็นไหมเดี๋ยวดูก่อน
พอมองเห็นอยู่วะ
เดินอย่างนี้ไงดูดิดูบูธดิ
มาเลยอ่ะ
สุดสุดอะบูธอะ
เหมือนกันเลย
ดูท่อก้อนดิ เหมือนคันจะเลื่อนเลย โอ้ยไฟเตอร์หลุดไปแล้วโอ้ยสัตว์นะ
โอ้โหเฮีย จะดับเครื่องอย่างเดียวเลยจัด
เฮ้ยเฮียอะไรรู้เนี่ยพวกเราเนี่ย จริงๆโอ้โหระเบิดไปแล้วมั้ง
เฮ้ย
เฮีย
จะดับเครื่องอย่างเดียวเลย
ระวังระวังระวัง
เฮ้ย
แม่เจ้าของรถนี่มีเซอร์ไพรส์ตลอด เฮ้ย step นี้ถือว่าเฟี้ยวนะ
เออใช่
เทอร์โบกับกล่องแค่นั้นเอง งบอยู่ประมาณโอ้ยมีกอไก่อย่างหนึ่ง
โอ้ยสองอย่างเองเหรอเนี่ย โอ้โห
มันต้องอย่างนั้น เฮ้ยแรงไปเลยวัยรุ่น
ของผมมันเนี่ย
เห็นมึงเล่นแล้วกูก็เล่นให้ แม่ตื่นเต้นจังเลยสัตว์ ระวังเหยียบเฮีย เผื่อแม่งหิวหมูกระทะอีก
ไอ้ร้านเจ้าของร้านผู้หญิง เดอะพูลเดินมาถามงูเหรอคะพี่เขาหันหน้าไป เฮียครับ จะขำก็ขำไม่ได้เกรงใจเขา
หัวจะปวดเลย เดี๋ยวต้องคุยกับคันนี้ก่อนว่าถ้าไฟโชว์ EGR เนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายในการ remap ปิดโค้ดหรืออะไรพวกนี้
อ่า
เขาไม่ได้แจ้งเราก่อน ว่ามีไฟโชว์มา
อืม
แต่พอจะเดาออกเพราะว่าจากการที่เขา พูดบางประโยคเราก็รู้แล้วแหละเขาไม่ได้บอกปิดเราแต่ว่าเขาไม่ได้บอกเฉยๆเขานึกว่าเฉยๆว่าถ้าอุดคงจะหายเดี๋ยวนี้
อืมใช่
ตอนนี้ท่ออินเตอร์ไม่เหลือนะฮะไปบอกมันปิดเพลงก่อน
ปิดเพลงให้หน่อยปิดเพลงให้หน่อย
เยอะ ถ้าบอกงี้กูบอกเองก็ได้เจ๋ง ไม่หลุดก็ระเบิดอ่ะ
ฝั่งนู้นมีป่ะ
มันแรงมาก ตรงนี้ไม่มีมาเจ๋งงานเข้าแล้ว
แต่พดไหนลองดูนี้
แกดูให้ดีนะตะพดหน้าแตกแล้วแกดูฝั่งนู้นแล้วไม่หลุดเหรอไหนดูดิ
นี่มีแต่ตรงนี้
นี่นี่นี่ โอ้เห็นยัง
ไม่เห็น
ยังไม่เห็นอีกยังไม่เห็นอีกนี่ก็หลุดไม่เหรอเนี่ย
บอลเนี่ยน่าจะระเบิดตรงนี้ได้เลยใช่ป่ะระเบิดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้เราไม่ไปใจอะ
หรือออกไอ้เม็ดเลย
เฮ้ยเฮียอินเตอร์ระเบิด
พูดจริง
พี่เขาได้เสียตังค์แล้วไอ้สัตว์
โอ้ยเฮีย
ใช่ป่ะ สภาพมันไม่ไหวแล้ว
ชัดเลยชัดเลย
ใช่นี่หว่า
แตกเลย
ระเบิดระเบิดจริง
อินเตอร์หมดสภาพแล้วพี่
นี่หลุดกีบเลย
บานงบบาน ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า หาอินเตอร์มือสองก็ได้นี่แต่ว่ามันได้ไม่นานหรอกถ้ามันจะไปอยู่แล้วพี่รถพี่มีไฟโชว์ใช่ไหม
ใช่
ตอนแรกมามันขึ้น50เลย
อ๋อของเดิมขึ้น10เหรอ แสดงว่าอินเตอร์พี่จะไปอยู่แล้วเพราะจริงของเดิมต้องขึ้นเกือบ20
ใช่
แสดงถ้าขึ้น10แสดงว่า
เทอร์โบใช่ป่ะ
ก็มีส่วนพี่ถ้าอินเตอร์มีปัญหาทำให้เทอร์โบพัง เพราะว่าถ้าอินเตอร์รั่วอยู่อ่ะคือมันวัดเท่าไหร่มันก็ไม่เต็ม เทอร์โบก็ทำงานหนักมันก็เลยมีโอกาสพังได้ งงไหม
ไม่งง แล้วงี้ยังไงดี
เดี๋ยวหาย
มีของไหม
เดี๋ยวหา
ข้างล่างอ่ะแต่พอ
เฮ้ยเฮ้ย กินว่ะ ว่าหาเนี่ย กินกินงับ กินได้กินได้มาหนึ่งสองกิน ถ่าย
ขึ้นเลขอะไร ไม่รู้ขึ้นเลขอะไรนะแต่มันบอกว่าขึ้นแสดงว่าเขาแปลผิดเพราะมันใกล้เคียงกันมันจะมีโค้ดที่มันใกล้เคียงกัน
ไอ้สองกิน อุ้ยไม่ได้ สองกิน
ไอ้ต่างมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
กินไง
เหี้ยเลย
ตัง